ข้างล่างก็น่าจะหมดข้างล่างก็หมดเลยมั้งนะ จากแม่ค้า เป็นผู้ประสบภัย น้ำท่วมนะทุกคน ร้านตัวเองเสร็จแล้วนะเลยเดินมาถ่ายรูป
เปียกไหมหนู เปียกเหรอ เอาวิก็เอาเสื้อออกหมดแล้วนะ
ร้านนูก็เพิ่งเสร็จ ร้านนูก็เพิ่งเสร็จ
มันอยู่ใต้เสื่อน้ำมัน
มันอยู่ใต้เชือกน้ำมันเหมือนกันเลย
ระวังลื่นนะคะ นี่คือน้ำมันรั่วลงมาหรือว่าฝนสาดเข้ามาค่ะไหลเข้ามา
ฝนสาด เย็นลงไปนะ น้ำท่วมน้ำท่วม ผู้ประสบภัยเหรอ
ผู้ประสบภัย
ห้องลูกก็เพิ่งเสร็จโอ้โห เต็มเลยอ่ะ พี่ยาเป็นยังไงบ้าง ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง เป็นไงเจ๊พลอย ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
หลานเป็นส้มก็เต็มเลยนู่วิดไปส้มกับแป้งเลยนะ
เอาอะไรมาพูดสองกระป๋อง20 30
น้ำหนักลดป่ะเนี่ย
เนี่ยหิวแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
มาก็มาก่อนยังไม่เสร็จอีก
โอ้ยมันเยอะมากรอบนี้เยอะกว่ารอบที่แล้ว
มันเยอะนะ เยอะเลยนะ
จะทำมันซาดมาช่องข้างล่างหรือว่าไง
ข้างล่างตรงนู้นข้างหน้า
ร้านนี้ก็เหมือนกันเนี่ยโอ้โห
โอ้ยนี่โดนหนักเขาเลย
เลย
เอออันนี้ตั้งแต่ตรงนี้
ห้องนู่อ่ะไอผมไปส้มเปียกหมดเลยเอาไปตากอยู่
หมดเลยเนี่ยอันนี้โดนหนักกว่าเขาแล้วก็มาห้องนี้แล้วก็มาห้องพี่
ท่วมหมดนะคะทุกคน ร้านหนูก็ท่วมกับพี่ส้มแต่เสร็จแล้วไปห้องน้ำก่อน ท่วม